สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ กโมลทิพ แก้วเขียวค่ะ ของเมย์เรียนด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ จบปตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ปโทที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ก็ทำงานเกี่ยวกับการติดตามเฝ้าระวังคุณภาพน้ำค่ะ จริงๆงานที่ทำอยู่มีความเกี่ยวข้องกับงานด้านจิตอาสาด้วยค่ะ ก็คือ ประปาเสิร์ฟน้ำแค่สามจังหวัดกรุงเทพสมุทรปราการนนท์แต่ว่าน้ำที่เรารับมาเรารับมาตั้งแต่ต้นน้ำเพราะฉะนั้น เราก็ควรดูแลตั้งแต่ต้นน้ำได้มีโอกาสร่วมหลากหลายมาค่ะเกี่ยวกับงานด้านจิตอาสาค่ะก็ที่เคยทำก็จะมีการปลูกป่าจังหวัดน่านแล้วก็รวมไปถึงการสำรวจ โรงเรียนจะเข้าไปพัฒนาปรับปรุงระบบประปาของโรงเรียนได้อย่างไรบ้างค่ะจากที่ไปลงสำรวจนะคะอย่างที่เช่นเช่นที่จังหวัดเมืองกาญเนี่ยค่ะระบบประปาของที่โรงเรียนเดิมมีอยู่แล้วแต่ว่าเก่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็อยากได้รับการปรับปรุงอยากจะเพิ่มจุด ทำน้ำดื่มเพิ่มเข้ามาให้กับนักเรียนเนี่ยค่ะค่ะนอกจากนี้ทำฐานกิจกรรมให้ความรู้กับน้องๆนักเรียนสอนเรื่อง น้ำดีน้ำเสียเป็นยังไงเราจะมีวิธีการอนุรักษ์น้ำให้ดีอย่างไรกับเด็กๆน้องๆเยาวชนค่ะก็เราอาจจะ ใช้ความเสียสละในบางส่วนบ้างค่ะแต่ว่าเราก็จะได้รับความ ความสุขใจกลับมาเชิญชวนน้องๆทุกคนเลยค่ะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายหรือว่าทุกคนค่ะอย่างพี่ก็ผู้หญิงใช่ไหมคะก็ทุกคนทำได้ค่ะทุกคนเริ่มต้นได้หมดค่ะอยากเชิญชวนค่ะก็ประปานครหลวงก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่เปิดโอกาสเปิดกว้างค่ะให้เรานอกจากทำงานที่ได้ผลิตน้ำประปาดีๆให้กับตัวเราให้กับครอบครัวเราคนรอบข้างเราค่ะก็ยังเป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ส่งเสริมการดูแล ในประเทศด้วยค่ะ การให้อะเหมือนเราต้องเสียอะไรบางอย่างไปอะค่ะแต่ว่าการให้ในรูปแบบของ CSR มันเป็นการให้เพื่อไปต่อยอดเพื่อไปให้โอกาสอะค่ะเวลาที่ งานมันสำเร็จเราก็จะ ใจฟูอะค่ะมีความเติมเต็มกลับมาค่ะ Stay close to anything that make you glad you are alive.